เรามีโปรนะคะสำหรับร้านค้าเก่าแล้วก็ร้านค้าใหม่ เปิดโปรกับเรานะคะ เราจัดส่งฟรีถึงที่นะคะ ไม่เท่านั้นค่ะ เรามีป้ายไวนิลให้ติดหน้าร้านด้วยนะคะ ว่าร้านนี้นะคะจำหน่ายท่อและอุปกรณ์ประปาจะบอกว่ากำไรนะคะ ได้แน่นอนค่ะพี่ค่ะ เพราะว่าน้องเปิดราคาให้กับร้านค้านะคะ ก็คือเป็นราคาส่วนลดพิเศษไม่ว่าจะอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหนๆนะคะตำบลไหนนะคะ เราก็พร้อมขายพร้อมจัดส่งให้ลูกค้านะคะ เราก็จะมีน้องแอดมินดูแลพี่ต่อเนื่องเลยค่ะนะคะ ไม่ไปไหนเลยค่ะ เห็นโปรเปิดร้านจากหน้า Facebook ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีการคุยทาง Facebook
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะอ่ะพี่ณัฐวุฒิเดินทางมาจากจังหวัดอะไรนะคะ
จันทบุรีครับ
เปิดหน้าร้านใหม่เป็นร้านเกี่ยวกับงานระบบประปาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ อุปกรณ์ใช่อุปกรณ์นี่แหละทางเกษตรในสวน
แต่บางท่านต่างจังหวัดเนาะก็แบบว่ามีความกังวลเนาะอย่างบางครั้งไม่ได้เห็นบริษัทก็สามารถเดินทางมาที่หน้าร้านเราได้
ใช่ใช่ ใช่
จะชำระเป็นเงินสดหรือโอนอะไรก็ได้ค่ะทางร้านก็ยินดี
ใช่ ครับ
ก็คือจะมีรายการทั้งหมดนะคะ สี่สิบ กว่ารายการทักแชทค่ะ แล้วก็ฝากเบอร์โทรค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องแอดมินจะติดต่อกลับ แล้วก็ให้ contact กันแล้วก็ส่งลิงก์รายละเอียดให้ดู เปิดโปรกับเรานะคะ เราจัดส่งฟรีถึงที่นะคะ HD ไปไทยนะคะ พร้อมบริการค่ะคุณพี่ค่ะ ส่งทุกจังหวัดทุกพื้นที่แล้วก็ทุกอำเภอ